หนึ่ง
สปาเบนซ์สวยที่สุดในย่านรามอินทรามันจะเหมือนคำขี้โม้ของช่างนัทชัดเจนเบนซ์ วี ไอ พี หรือไม่ วันนี้ผมวินคาจะช่วยมาดูนะครับนั่นก็คือการสปาเบนซ์แบบพรีเมียม คันนี้จะเป็นรถเบนซ์ E-Class E สองห้าศูนย์ CDI ซึ่งเป็นโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่กำลังได้รับความนิยมมาก เพราะว่าราคาจาก สี่ ล้านกว่าวันนี้เหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่แสน ห้าแสน ก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว แต่มันมีอยู่ส่วนหนึ่งที่หลายท่านนั้นต้องระวังและก็ต้องรีบแก้ไขนั่นก็คือในส่วนของรถเริ่มโทรมล้อเริ่มมีขี้เกลือสีสันภายนอกเริ่มมีร่องรอยการขูดขีดตลอดจนภายใน ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม แล้วก็เบาะตลอดจนผ้าหลังคาเนี่ยก็เริ่มจะไม่สวยงามแล้ว แล้ววันนี้ช่างนัทเจ้าของอูเบนซ์ วี พี ก็จะมาบอกว่าขั้นตอนในช่วงกว่า สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง แล้วมันจบสวยอย่างคำขี้โม้วันก่อนหรือไม่ ถ้าไม่สวยสองกลมที่เราคุยกันไว้เมื่อคืนนี้สองกลมอ่ะท่านผู้ชมมาดู
อ่า
ผมจะขอความเห็นจากท่านผู้ชมนะว่า จะได้สองกลมหรือเปล่า รอดูคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะ เราจะไม่ให้คะแนนกันเองนะช่างนัทนะ
อ่าครับสวัสดีครับพี่วินครับครับผม
อ่ะโอเคงั้นช่างนัท present เลยฮะ
ก็คันนี้นะครับก็ใช้เวลาทำเกือบสามสัปดาห์กันเลยทีเดียวเพราะว่ามีการ service เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ด้วยนะครับแล้วก็สปาเต็มระบบตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เหลือเก็บงานเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับแล้วนะครับก็โดยรวมแล้วผมว่าคันนี้ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอ่า
โอเค งั้นเราเริ่มด้านหน้า
ครับ
ข้างหน้านี่คือไฟสปาพรีเมียมแล้ว
สปาเต็มระบบเลยครับ
อ่าโคมไฟสี่ดวง กระจังหน้าก็ขัดเงาแล้ว
อ่า กระจังหน้าขัดเงาให้ลูกค้านี่ก็เป็นกระจังเดิมๆของลูกค้านะเราทำการสปาให้นะครับผม
แล้วกันชนหน้านะฮะ
ฟื้นฟูสภาพให้กันชนหน้าคือเดิมๆเลยครับคันนี้สีไม่ได้ทำนะฮะ
อ๋อ แกไม่ทำนะ
คันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีการทำสีคันนี้คือการสปาอย่างเดียวเลย
โอเคก็คือขัดขัดเงาให้
ใช่ถ้าภายนอกคือเป็นการสปาเดียวไม่มีการทำสีแล้วก็
อ่ะ ทีนี้มาดูส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์ฮะ
อ่าครับอ่า
จะได้ดูด้านหน้าแล้วก็ห้องโดยสารแล้วก็ด้านท้ายไปเลยฮะ นี่ท่านผู้ชม ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ย ภายในเครื่องยนต์เนี่ยผมให้คะแนน before after นะ before เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ after ก็ เก้าสิบ บวก ผ่าน
โอ้ขอบคุณมากครับพี่วินอ่า
อ่าผ่านผ่านไม่ขี้โม้ฮะ แต่ทีนี้ทีนั้นก็รอคำคำคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะ
สวย อ่า
ว่าเราจะเสียสองกลมหรือไม่
อืมเชียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์มาทางผมแล้วเดี๋ยวมากินกับผมมากินด้วยกันกับผม
เออ ใช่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  เอาถือถือว่าทำอะไรบ้างครับทำอะไรบ้างครับห้องเครื่องยนต์
ก็สภาพก็ออกประมาณนี้นะครับคันนี้ก็เอ่อมีอ่าเอาเรื่องการ service ละกันนะครับก็มีเรื่องฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมแล้วก็พวกเอ่อ ไอ ดี ต่างๆพวก อี จี อาร์ ทำการล้างใหม่หมดทั้งระบบเลยแล้วก็มีการตรวจเช็คหัวฉีดล้างหัวฉีดให้ลูกค้าใหม่หมดเปลี่ยนของเหลวใหม่ทั้งหมดนะครับผมอ่า
ครับ และตอนนี้ก็ติดเครื่องยนต์โชว์รอบเดินเบาอยู่นะ
ใช่
ครับนี่รอบเดินเบาท่านผู้ชมก็ประมาณสักแปดร้อยรอบแต่นาทีเสียงเครื่องยนต์ก็ถือว่าเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ดีนะ
เสียงดีครับคันนี้ก็เช็คหัวฉีดอะไรเรียบร้อยระบบ
ครับ
อี จี อาร์ ระบบอะไรล้างให้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผม เช็คกล่อง อี ซี ยู หรือยังฮะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ครับ
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวจะมีการใช้สตาร์ recheck อีกรอบหนึ่งก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้า
ครับ
นะครับอ่า
ตัวนี้หัวฉีดสี่หัวนะเดียวไฟ
ใช่ครับ
ก็โอเคนะ
เรียบร้อยครับไม่มีปัญหา
ครับ ท่อดีเซลไหลกลับก็โอเค
ครับ
ครับถือว่าจัดการมาแล้วเนาะ
คือเอาไปนี่วิ่งยาวๆได้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลย
ครับ ก็เรามาดูฝุ่นกันท่านผู้ชม
มีฝุ่นไหม
วันก่อนเนี่ย มันก็จะมีคราบเหลืองๆคราบฝุ่นของการใช้งานใช่ไหมแต่คันนี้มันเริ่มเงาขึ้นมาแล้วก็คือสีพื้นฐานเดิมโรงงานเบ้าโช้คเดิมโรงงานก็ดีขึ้นอย่างที่ผมบอกก็คือสภาพเล่าเข้าเจ็ดสิบคะแนนหลังจบก็เก้าสิบบวกก็ถือว่าผ่านนะ
ถูกต้อง ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นเรื่อง ทั่วไปของมาตรฐานของการสปาของช่างนัทอยู่แล้ว
ครับผม
ครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คือมันคงไม่ใช่ว่ากิฟร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับพี่วิน
อ่าเพราะรถมือสองเนาะ
ถูกต้องครับ
ครับไม่งั้นจะขี้โม้ไปฮะเก้าสิบนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วฮะ
ครับผม อ่า
นี่ท่านผู้ชม ฝั่งขวาก็ใหม่กริบเลยฮะแล้วรถตัวถังคันนี้สวยมากนะ
อ่า งาม เดิมๆเลยคันนี้
ไม่มีการแกะเลยฮะเจ้าของคนนี้ดูแลดีมาก
ถูกต้อง ใช่
ต้องต้องชื่นชมเลยพลาสติกยังเหลือเลย
ใช่พลาสติกเดิมจากโรงงานเลยนะ
นี่ฮะท่านผู้ชม เออสุดยอดมากฮะ อ่ะโอเคด้านหน้าถือว่าโอเคผ่านฮะเราจะไปดูส่วนของล้อทีนี้ล้อแล้วก็ยาง
ล้อและยางนะครับผมอันนี้ยางก็เป็นยางเดิมของลูกค้าแต่นำล้อไปทำการทำสี
อ้าว อ่านี่ฮะ
ทำสีให้ใหม่นะครับผมแล้วก็เปลี่ยน center cap ให้นะฮะ ส่วนข้างในคันนี้มีการเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนลูกหมากล่างตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยคือ set up ช่วงล่างใหม่ด้วยด้านหน้านะครับ
ซึ่งเราทำคลิปให้ดูแล้ว
ใช่
อ่าที่เรามาดูคลิปนี้ก็คือความสวยงามเนาะเพราะภายในมองไม่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อก่อนมันจะมีขี้เกลืออยู่แล้วก็ตรง
ต้องใช่อ่า
center ล้อเนี่ยก็จะมีสนิม
ครับ
ตอนนี้ก็มีการสปาก็คือมีการพ่นดุมล้อ
ใช่
ซึ่งมีที่เดียวที่ทำที่ย่านนวมินทร์
อืม
เต็นท์ทั่วไปไม่ทำนะ
อันนี้คือสเปคจาก
อ่า
โรงงานเลยนะสีเนี้ยครับผม
ครับนี่คือข้อแตกต่างแล้วก็ในส่วนของแข้งกาดแข้งกาดก็มีการสปาด้วยนะอันนี้จะให้เห็นท่านผู้ชมนี่คือตัวอย่างแข้งกาด
ครับ นี่ ล้างให้หมดเลยนะครับ ล้างให้หมดเลย
แข้งกาดก็คือแผ่นปิดใต้เครื่องยนต์
อ่า
เดี๋ยวจะต้องล้างให้ ให้ใหม่ที่สุด
เนี่ย
ซึ่งซึ่งที่ทั่วไปเขาจะไม่ทำกัน
คือผมจับคือไม่มีมือเปื้อนเลยนะเนี่ยอ่ะอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับ นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือทำความสะอาดแล้วนะ
อ่า ใช่
ถ้าก่อนนี้มันก็จะมีคราบโคลนนะคราบฝุ่นคราบโคลนเต็มไปหมด
อ่าคราบน้ำมันเก่าๆเหนียวเหนียว
อ่า ครับ ตัวนี้มันก็จะป้องกันการกระแทก ใต้ท้องรถนะนี่เห็นไหม
อ่าแต่อันนี้มีผ่านศึกมาบ้างแล้ว
<laughs> ผ่านผ่านผ่านสมรภูมิ
อ่าตอนนั้นหน้าเขายุบไงมันเลยโดน
อ่ะโอเคเราไปดูภายในทีนี้ฮะ ภายในเอาก่อนอยู่ภายใน เรามีการขัดกระจกเงา แบบ วี ไอ พี ที่สุด
ใช่
ท่านผู้ชมดูดีนะอันนี้คือมีม่านข้างซองหน้าผมกับช่างนัทได้เลยเรามาดูกันไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม มันใสส่องหน้าผมได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชม
พวก
นี่คือ การสปากระจกแบบ ความลับพิเศษที่เดียวในย่านนี้
อ่า
มูลค่ากว่าหมื่นบาท
ใช่
มูลค่ากว่าหมื่นบาทแต่ว่าเราให้ลูกค้า ฟรีครับคลิปนี้ช่างนัดให้ฟรีเลยท่านผู้ชม
แน่นอน คือจัดจัดให้เต็มๆเลยอันนี้อันไหนแถมได้แถมเลยเพราะว่า
นี่ท่านผู้ชมดูดิฮะ
ครับผม
มันเงามากนะ
คือไม่มีคราบน้ำนะ
เออท่านผู้ชมดูดิฮะ
คือดูเลยดูดีๆครับ
อันนี้คือคือแอร์เปิดขึ้นมาเฉยนะ
อันนี้มันเป็นฝ้าแอร์ข้างใน
อ่าโอเคนี่นี่คือหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นี่ท่านผู้ชมโอ้สุดยอดมากอ่ะที่เราเปิดดูภายในสักนิดนึงใช่ไหม
ใช่
นี่ภายใน
อืม
พอเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงท่านผู้ชมโอ้โหแอร์เย็นมากเลย
อ่า ปุ่มสวยงามนะครับปุ่มก็เรียบร้อยนะฮะไม่มีลอกแล้วนะครับ
อ่าเนี่ยปุ่มไม่มีนะ เนี่ยเบาะเบาะเบาะเขาสวยอยู่แล้วนะ
เบาะก็ เบาะก็เดิมๆนะคือฟอกอย่างเดียวฟื้นฟูสภาพใหม่อย่างเดียวนะครับ
ครับ นี่ครับให้ดูที่ปุ่มครับ
อ่า
ไฮไลท์คือปุ่ม
เดี๋ยวเหลือเปลี่ยนปลาหมึกให้ลูกค้าอีกนิดนึงช่องกลางอันนี้ก็เปลี่ยนแถมให้เลย
ครับ ครับนี่ฮะท่านผู้ชม
นี่ อ่ามันชอบพังกัน
นี่ฮะพวงมาลัยก็สปาเสร็จมันก็จะเห็นหนังแนปป้าดำเข้มเลยฮะก็คือผิวสัมผัสนี่จะนุ่มนวลมาก อืมโอเคฮะข้างในก็ให้เก้าสิบคะแนนเหมือนกันฮะจากเจ็ดสิบก็คือโดยรวมจากเจ็ดสิบไปถึงเก้าสิบ
ผมว่าพี่วินไปซื้อมาเลยดีกว่า
สองกลมเหรอ
เออ
ได้ได้ฮะไม่ยากไม่ยากฮะ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นี่ท่านผู้ชม นอกจากจะมีความสะอาดแล้วก็ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อ่าแล้วก็มีกลิ่นกลิ่นหอมมากท่านผู้ชม อืมโอเคฮะ
อืม
อยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ครับต้องมาดูต้องมาดู
อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะ detail มันอาจจะไม่ไม่ไม่เหมือนกับตาตัวเองอ่ะ
ครับ
คงไม่มีกล้องรุ่นไหนที่เห็นเท่าตามนุษย์นะ
แน่นอน
อ่าถ้ามันมีกลิ่นไปในกล้องนี่ท่านผู้ชมคงจะได้กลิ่นแล้วล่ะ
<laughs>
อ่ะดูแล้วหลังฮะนี่ท่านผู้ชม คือมันใหม่มากอ่ะเพราะว่าทำสีใหม่
ใช่ อืม
มันก็แบบว่าบรรยากาศรถใหม่เริ่มกลับมา
มันก็ทำให้รถดูสว่างขึ้นสวยขึ้นเลยนะครับสีล้อใหม่
ครับ แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยก็ ใส่ยางมิชลินด้วยนะเป็นยางพรีเมียม
อ่า
ซึ่งสเปคล้อตัวนี้ก็จะเป็นสองสี่ห้าสี่ห้าสิบเจ็ด
ครับ
ทั้งสี่วงเลย
ครับ
มันไม่เหมือน เอ เอ็ม จี ถ้า เอ็มจี
ใช่
เนี่ยจะหน้าหน้าหลังไม่เท่ากัน
อ่า เอ็มจีจะหลังใหญ่กว่า
ครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนยาง ประหยัดกว่า
ใช่ครับ
อ่ะที่เรามาดูด้านท้ายท่านผู้ชมเห็นไหมไฟที่ผมบอกว่าก่อนที่ขัดมันก็จะหมองนิดนึง พอขัดเสร็จเนี่ย
ใช่
ความเป็น แอล อี ดี ของมันเนี่ยก็จะเริ่มเงามามากขึ้น เนี่ยการแดงของมันนี่ฮะเม็ดแดงๆก็จะเริ่มชัดขึ้น
ใช่ครับ
ครับแล้วก็โครเมียมที่เราคุยกันเห็นไหมมันก็จะเริ่มมีความเงางามมากขึ้น
อืม
อันนี้ฉะนั้นตัวโครเมียมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพเดิมของลูกค้าด้วยนะ
ถูกต้องครับ
ครับถ้ามันขีดข่วนมาบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสวยงามขนาดนี้แต่คันนี้ก็คือเขาดูแลดี
ดูแลมาดี
ครับ
พื้นฐานมาดีคันนี้
ใช่ใช่ฮะ
นะครับ
นี่ครับ E สอง เก้าศูนย์ ซี ดี ไอ ก็คือ ดีเซลเทอร์โบ common rail direct injection อ่ะดูท้องท้ายนิดนึง ตัวนี้แหละสำคัญคือสปาส่วนใหญ่จะไม่ถอดแต่ว่าอันนี้คือเจ้าของของของเดิมของเขานะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราเราเราสปาให้แล้ว
เรียบร้อย
อ่าแต่ว่าตอนนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็จะสะอาดแล้วก็จะมีกลิ่นหอม
ครับ
แต่อันนี้เป็นของลูกค้าเขานะครับ ให้ดูว่า ผ่านมาตรฐานจะเป็นแบบนี้ อ่ะโอเคไปดูฝั่งคนขับทีนี้ฮะ ล้อล่างขวาท่านผู้ชม คือน่าอิจฉาเจ้าของมากๆครับเหมือนรถใหม่เลย นี่เดี๋ยวช่างนัทโชว์หลังคาแก้วด้วย
เราก็ตรวจเช็คระบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับคือใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่ฮะ นี่ครับดูข้างบนข้างล่างนี่มันหล่อตรงนี้แหละ
อ่า
คันนี้สายเหนือมีหนาวใช่ไหม เพชรบูรณ์ต้องมีหนาวอยู่แล้ว เอาไปโชว์ อ่านะครับเอาไปโชว์เอาไปโชว์ได้
อ่า ใช่
อ่ะมาดูแผงข้างตัวนี้จะมีปุ่ม
ได้ feel เลย
อาจจะมีปุ่มนะเห็นไหมเริ่มเริ่มทำมาแล้วมันจะไม่มีแล้วมันจะใหม่นิดนึงนะ
ใช่ครับ
สังเกตดูนะท่านผู้ชม คือมองตรงไหนก็สวยฮะ จากตอนแรกเอาเข้ามาเนี่ยมองตรงไหนก็ไม่สวยตอนนี้เนี่ยมองยังไงก็สวยฮะ โอเค ยอดเยี่ยมมากครับนี่ผิวสัมผัสเดี๋ยวผมลูบให้ดูท่านผู้ชมคือปกติเลขไมล์ไอ้เลขไมล์ถ้าถ้าประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ตรงนี้มันจะเงาท่านผู้ชม เงาแล้วก็บางเริ่มจะขาดด้วยนะช่างนัทนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเราลูบมันบ่อยนะฮะ
จับบ่อยสัมผัสบ่อย
อ่าแต่ว่าคันนี้นี่พอมันใช้งานน้อยแล้วสปานี่การฟื้นฟูของหนังเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาใกล้เคียงตอนที่รถใหม่มากเห็นไหมมันก็จะเริ่มความเงาหายไป
ครับผม
นี่ฮะมันก็จะมีความสะอาดของหนังเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าโอเคครับผ่าน นะหลังจากที่เราขี้โม้กันเยอะแล้วทีนี้ก็จะไปสรุปกันฮะ
<laughs> ได้ครับพี่วิน
ว่า สำหรับผมผมก็ให้ผ่านช่างนัทไม่ได้ขี้โม้ฮะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วล่ะ
อืม
ว่าจะคิดเห็นกับเราหรือไม่
อ่า
เนาะว่าถ้าหากว่าคิดเห็นว่ามันสวยมันผ่านไม่ได้ขี้โม้ก็เอากดหนึ่งก็แล้วกัน
อ๋อครับผม
แต่ถ้ากดสองก็คือไม่ผ่านเราจะมาดูกันนะว่าในคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ย จะเป็นกดหนึ่งหรือกดสอง ถ้ากดหนึ่งเยอะๆได้สองกลมใช่ไหม
แน่นอนได้นอนอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้ว
โอเคก็เชิญชวนท่านผู้ชมมาด้วยนะ
อ่าได้ครับยินดีเลย
เออคนไหนว่างๆก็
สำหรับใครที่กดหนึ่งนะ
เออมามามาเยี่ยมชมอ่าอู่ของเราได้
<laughs> ได้ครับ
นะรับรองว่ามีน้ำเย็นๆให้ดื่มเนาะมีห้องแอร์เย็นมีเพลงเพราะๆ
ครับมีน้ำเย็นๆมีห้องแอร์ให้นั่ง
และมีรถสวยๆให้ดู
ใช่
อ่ะโอเคครับก็ต้องขอบคุณช่างนัทมากๆที่ทำให้รถนั้นสวยขึ้นแบบนี้และผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมไม่หลายคนนั้นคงมีคำถามอีกมากมาย
อืม
อาจจะใช้รุ่นอื่นอยู่เนาะอาจจะเป็นสองศูนย์สี่หรืออาจจะเป็น สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสาม เอส แอล เค อย่างเงี้ยอยากจะทำสปาทำได้ไหมราคาเท่าไหร่ก็สามารถที่จะสอบถามช่างนัทโดยตรงนี้เลยฮะ
ได้ครับยินดีครับถ้าหากท่านใดนะครับสนใจอยากจะทำสปาหรือว่าดูแลฟื้นฟูรถของท่านให้กลับมาใหม่และสภาพดีเหมือนตอนที่ได้มาแรกๆก็สามารถโทรมาสอบถามปรึกษากันได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ครับ
ขอบคุณช่างนัทอีกครั้งครับผม
ขอบคุณครับพี่วินครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัทชัดเจน อู่เบนซ์ วี ไอ พี ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ช่างนัทชัดเจน อู่เบนซ์ วี ไอ พี การตีไม่สุดในย่าน รามอินทรา ฟัน ไปขัดซอกนั้นให้พี่เลย นั่น ไปดูสิ